สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาแต่งประโยคง่ายๆสั้นๆนะคะ นั่นก็คือประโยคพื้นฐานหรือประโยคเขียนจดหมาย หรือประโยคขอร้องหรือประโยคพูดแล้วก็ถามด้วยนะคะ โอเค วันนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรมาฝากบ้าง So ประโยคแรกนะคะ ฉันขอการบ้านมาทำที่บ้านได้ไหม เขาพูดว่ายังไงในภาษาเยอรมันเนาะ เราสามารถตั้งคำถามด้วยใช้คำกริยาที่มีชื่อว่าหรือ Modalverben เนาะคำกริยาช่วยที่มีชื่อว่า können นะคะ แต่ว่านะคะแต่ว่าคำว่าฉันตัวนี้นะคะ ขอนะคะ เราจะใช้การผันนั่นเองนั่นก็คือ kann ich นะคะJa kann ich เนี่ยเราเอาคำกริยามาไว้ตำแหน่งที่1นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นคำถามทันทีเนาะ ถ้าเอาคำว่า kann ตัวนี้ kann ตัวนี้แปลว่าสามารถนะคะ ถ้าเอา kann ตัวนี้นะคะ มาไว้ตัวที่2นะคะ มันจะกลายเป็นการบอกนะคะ เพราะฉะนั้น kann ตัวนี้แปลว่าสามารถเนาะ kann ich อะไรคะ kann ich อะไรการบ้านในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรคะ การบ้าน Die Hausaufgaben หรือ Gabe นะคะ เพราะว่าอันเดียวหรือ 2 อันเนาะ ถ้าเราใช้ Gaben นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่ die เพราะว่า 2 อันขึ้นไปไม่ใส่ die นะคะ ถ้าใส่ die ก็เป็น be ละกันนะคะ จะได้ง่าย จะได้จำง่ายนะคะ ที่บ้านคือ zu Hause นะคะ ที่บ้านคือ zu Hause แล้วก็การบ้านมันมากับคำกริยาที่มีชื่อว่า machen นะคะ แล้วทีนี้เวลาเราใช้ kann นะคะ จะต้องมีคำกริยาอีกหนึ่งตัวที่ไม่ผันนะคะ นั่นก็คือมี en อยู่ข้างหลัง เติมจุดหรือเครื่องหมายคำถามดีคะ เติมตัวไหนดี จุดหรือเครื่องหมายคำถาม Natürlich มันเป็นคำถามก็ต้องเติมเครื่องหมายคำถามนั่นเองเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ฉันขอไปเยี่ยมเธอได้ไหมฉันเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร ขอไปเยี่ยมนะคะ เราจะใช้เหมือนการตั้งคำถามเลยค่ะนะคะ ก็คือมันเป็นคำถามนั่นเองนะก็ kann ich เหมือนเดิมค่ะ kann ich นะคะ ไปเยี่ยมเธอในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรคะ ไปเยี่ยมเธอถ้าเธอนะคะอยู่ตำแหน่งที่ 3 เราจะเปลี่ยนจาก du เป็น dich นะคะ ปกติแล้ว du เนี่ยแปลว่าเธอใช่ไหม แต่ถ้ามันอยู่ตำแหน่งที่ 3 1 2 3 นะคะ เปลี่ยนจาก du เป็น dich นะคะ ไปเยี่ยมก็คือ zu นะคะ besuchen นั่นเอง จะต้องมี an อยู่ข้างหลังนะคะ เพราะว่ามันมีคำกริยาช่วยอยู่ข้างหน้านะคะ นั่นก็คือเขาเรียกว่า Modalverben นั่นเองเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 เธอโทรหาฉันได้ไหมนะคะ เราลองนึกคำศัพท์ดูซิว่าคำว่าเธอในภาษาเยอรมันคือตัวไหนคะ เธอ เธอในภาษาเยอรมัน คือ du เพราะเมื่อกี้เราพูดไปละนะคะ มันจะอยู่ตำแหน่งที่ 2 เพราะว่ามันเป็นคำถามใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ kannst เหมือนเดิมนะคะ kann นะคะ แล้ว du เนี่ยนะคะ มันไม่ได้มากับ kann มันมากับ st ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น kannst แปลว่าสามารถเนาะ เวลาเราถาม เราจะเอาคำว่า kann มาก่อนเลยนะคะ มันมาจากคำว่า können นั่นเองนะคะ Kannst du โทรนะคะ โทรหาฉัน ฉันถ้าอยู่ตำแหน่งที่ 3 ก็เหมือนกับ dich ตัวนี้เลย นั่นก็คือจะต้องเปลี่ยนจาก ich เป็น mich นะคะ เปลี่ยนจาก ich เป็น mich ลองตัดตัว m ออก มันก็คือ ich นั่นเองนะคะ mich โทรก็คือ an an อะไรคะ an อะไร anrufen นั่นเองเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถาม เพราะว่ามันเป็นคำถามก็ต้องใส่เครื่องหมายให้มันด้วยนะคะ so ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป เธอไปซื้อของได้ไหมวันนี้ เธอไปซื้อของได้ไหมนะคะ <laughs> เราก็สามารถใช้ kannst du เหมือนเดิมค่ะ kannst du ถ้าเราจะเติมคำว่าวันนี้เราจะเติมยังไง เติมข้างหลังหรือข้างหน้าสมมุติว่าไปซื้อของในภาษาเยอรมัน เวลาเราไปช้อปปิ้ง ไปซื้อของกิน เขาเรียกว่า einkaufen นะคะ จากนั้นถ้าเราอยากจะใช้คำว่าวันนี้นะคะเธอไปซื้อของเราจะเติมวันนี้ตรงนี้นะคะ วันนี้ได้ไหม เราจะใส่ข้างหน้า einkaufen หรือว่าใส่ข้างหลัง einkaufen ดี ใส่ฝั่งไหนดี So เราก็ต้องใส่ฝั่งข้างหน้านะคะ heute นะคะ เพราะว่าคำที่มี an ถ้ามันมีคำว่า kann นะคะคำที่มี an เนี่ยจะต้องไปอยู่ข้างหลังตลอดเลยนะคะ Kannst du heute einkaufen ตอบคือ ja หรือว่า nein นะคะ เพราะว่าถ้ามีคำว่า kann อยู่ข้างหน้าจะต้องตอบ ja หรือว่า nein เท่านั้นนะคะ โอเค so เธอมารับฉันได้ไหมเราถามกันก่อนว่ามารับในภาษาเยอรมันคือคำไหนเอ่ย มารับ ให้เวลานึกนิดนึงนะคะ So มารับก็คือ abholen นั่นเองคำนี้แปลว่ามารับเนาะเดี๋ยวนะคะ abholen นะคะ holen นะคะโอเคคำว่า abholen เนี่ยมันมี an อยู่ข้างหลังเอามันไปไว้ข้างหลังเราก็ใช้ kannst du เหมือนเดิมค่ะ kannst du เหมือนเดิมนะคะ kann เลื่อนนิดนึงเนาะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ Kannst du จากนั้นฉันถ้าอยู่ตำแหน่งที่3เติมอะไรเอ่ยฉันถ้าอยู่ตำแหน่งที่3เติมอะไรคะเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว ลองนึกดูนะคะ จัดไปเลย mich นะคะเราจะไปใส่ ich ข้างหลังเนี่ยไม่ได้นะคะก็ใส่เครื่องหมายคำถามปกตินะคะ Kannst du mich abholen ไม่อ่ะ Kannst du mich abholen เธอมารับฉันหน่อยได้ไหมนะคะอันเนี้ยมันอยู่ในจดหมายของ A1 นะคะนั่นก็คือ A1 นั่นเองเนาะโอเคเราไปดูบอกฉันได้ไหมเธอบอกฉันได้ไหมเราก็ยังใช้ kannst เหมือนเดิมนะคะ kannst du เหมือนเดิมอันเดิมตลอดงานนะคะ kannst du บอกในภาษาเยอรมันคือ sagen นะคะจากนั้น sagen เป็นคำกริยาแบบพิเศษนะคะเราจะไม่ใช้กับ mich เราจะใช้กับอีกตัวหนึ่งค่ะนั่นก็คือ mir นะคะ Kannst du mir sagen เธอบอกฉันหน่อยได้ไหมเรื่องนั้นเป็นยังไงนะนะคะเพราะฉะนั้นนะจดสีแดงไว้เลยสีแดงสีแดงนะคะปากกาสีแดงไว้เลยว่าคำว่า sagen ตัวนี้ไม่ใช้กับ mich ใช้กับ mir นะคะออกเสียงเมียผัวเมียนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้คือแตกต่างจากตัวอื่นนั่นก็คือแตกต่างจากเพื่อนนะคะจากพวก abholen อย่างเงี้ยนะคะนานๆมันมาทีพวกเมียนะคะถ้าจะเดาให้เดา mich แต่ว่าให้จดสีแดงไว้ sagen ไม่ได้ใช้กับ mich ใช้กับ mir นั่นเองนะคะ so เราไปดูข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปของเรานะคะเธอนอนไม่หลับใช่ไหมอยากจะถามแฟนเราก็ใช้ kannst เหมือนเดิมนะคะ kannst du นอนมีคำว่ามีชื่อว่าอะไรคะนอนนอนในภาษาเยอรมันคือ So อ่ะทำปากเหมือนไล่ไก่ภาคอีสานเขาไล่ไก่ <laughs> หรือว่าชอชิงที่ทำปากจูๆออกมานะคะ ลาอันนี้อ่านว่าลาแล้วก็ fen นะคะ schlafen เนาะถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเป็น schlafen นะคะเป็นสระเอนะคะแต่ภาคกลางนะคะภาคกลางเยอรมันเราจะออกเสียง fen นะคะเพราะว่า an ข้างหลังเป็นสระเอินนะคะโอเค schlafen ถ้าไม่ล่ะคะจะใช้ nicht หรือว่าใช้ kein จะใช้ตัวนี้หรือใช้ตัวนี้ดีอ่ะให้เลือก นะคะเพราะว่าคำว่า nicht เนี่ยมันมีหลายคำมากคำว่าไม่นะคะไม่นอนไม่หลับนะคะมันมีหลายคำมากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเลือกเอาอะให้เลือกมีทางเลือกอยู่2ตัวให้เลือกตัวไหนดีแล้วเติมตรงไหนคำถามคือให้เลือกตัวไหนและก็เติมตรงไหนคะ So เหมือนที่บอกนะคะ ถ้าตัว nicht ตัวนี้นะคะจะใช้กับตัวไหนก็ตามที่เขียนตัวเล็ก ถ้า kein ตัวนี้จะใช้ตอนที่เราเขียนตัวใหญ่เช่น kein Auto มันจะอยู่หน้า มันจะอยู่หน้าตัวอักษรตัวใหญ่นั่นเองคำว่า kein นะคะแต่ตรงนี้ตัวอักษรตัวเล็กเราก็จะใช้ nicht อยู่ตรงหน้าเพราะว่า an ตัวนี้จะต้องอยู่ข้างหลังเท่านั้นนะคะใส่เครื่องหมายคำถามไปเลยแล้วก็ต่อค่ะ <laughs> โอเค Moment ganz kurz ja genau โอเคคำต่อไปค่ะหรือประโยคต่อไปเราจะแต่งประโยคว่าวันนี้เธอทำกับข้าวได้ไหม เราก็ยังใช้ kannst du เหมือนเดิมนะคะ ใช้ kannst du เหมือนเดิมเนาะอ่ะเติม kannst du นะคะ ทำกับข้าวในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรคะทำอาหาร ทำอาหารทำกับข้าว หลายคนตอบมาแล้วนะคะนั่นก็คือ kochen นั่นเองนะคะมี an อยู่ข้างหลังจะต้องใส่เครื่องหมายปุ๊บทันทีแล้วเอามันไปไว้ข้าง หลังนะคะแล้ววันนี้เราเติมตรงไหนเอ่ยเหมือนเดิมนะคะเหมือนเมื่อกี้ก็คือ heute นะคะ หรือเราไม่อยากใส่ heute ก็ได้นะเอาเป็นตอนนี้แล้วกันเปลี่ยนจากวันนี้ใช้คำอื่นบ้างนะคะเปลี่ยนจากวันนี้เป็น ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนจาก heute เป็นตอนนี้ในภาษาเยอรมันคือคำไหนคะ ตอนนี้ จัดไปค่ะนั่นก็คือ jetzt นั่นเองนะคะ jetzt นะคะแปลว่าตอนนี้เนาะโอเค เธอเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะเราจะบอกแฟนเราเอาน้ำมาให้ฉันหน่อยได้ไหมน้ำเนี่ยเราสามารถบอกภาชนะได้นะคะเช่นแก้วหนึ่งเราเอาเป็นแก้วแล้วกันเนาะวันนี้เนาะแก้วหนึ่งนะคะ แก้วหนึ่ง นะคะหนึ่งแก้วเอาหนึ่งแก้วอ่ะแก้วหนึ่งหนึ่งแก้วนะคะภาษาพูดภาษาเขียนอ่ะหนึ่งแก้วนะคะ แม่นนะ อือฮึ Ja genau เราจะบอกว่ายังไงอ่ะให้เป็นแบบฝึกหัดละกัน แบบฝึกหัดค่ะเราจะบอกว่ายังไงดีคะ ลองนึกไว้นะคะเดี๋ยวจะมาเฉลย So มา โอเคเราก็ยังใช้ kannst du เหมือนเดิมนะคะใครถูกบ้าง เอาน้ำมาให้นะคะ ให้ฉันด้วย แล้วทีนี้การเอาอะไรมาให้นะคะเราจะใช้คำว่า mitbringen นะคะ mitbringen mit แปลว่าติดกับนะคะติดก็คือติดตัวเรามาหรือกับเรานะคะแล้วก็ bringen ก็คือเอามาเอาติดตัวมาด้วยได้ไหมถือมาด้วยได้ไหมเอามาด้วยได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำกริยาแบบแยกได้จำได้ไหมที่เราเคยเรียนกันแบบแยกได้เพราะฉะนั้นเวลาแต่งปัจจุบันนะคะระวังดีๆแต่ตอนนี้เราทำเป็นคำถามเราเลยใช้ kannst du อันเนี้ยก็จะไม่แยกนะคะจากนั้นขีดสีแดงไว้อีกรอบค่ะมีคำว่า sagen แล้วก็ mitbringen จะต้องใช้กับ mir นะคะตัวนี้ mitbringen มากับ mir ตลอดก็คือฉันเอามาให้ฉันฉันเป็นกรรม Dativ นะคะจากนั้นค่ะเอาอะไรมาให้คะเอาน้ำน้ำคือ Wasser นะคะ แล้วแก้ว แก้วหนึ่งเนี่ยในภาษาเยอรมันคือ ein Glas นะคะเราจะเอา ein Glas เนี่ยไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังแก้วคะโทษค่ะเอาแก้วเนี่ยไว้ข้างหน้าหรือข้างหลัง Wasser คะ เอาไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังน้ำ So natürlich นะคะภาชนะจะต้องเอาไว้ข้างหน้าน้ำนะคะ ein Glas นะคะจากนั้น mitbringen ถ้ามันเป็นการขอร้องให้ใส่จุด ประโยคเหมือนกันเลยถ้าเป็นการถามได้ไหมเราต้องใส่เครื่องหมายคำถามเวลาเราพูด เราขอร้องหรือว่าถามประโยคมันเหมือนกันถามกับขอร้องประโยคเหมือนกันเลยนะทุกคนลองสังเกตดูเหมือนกับประโยคที่มีชื่อว่า Schreiben Sie einen Brief เห็นไหมคะมันจะมีจุดอยู่ข้างหลังมันไม่ได้มีคำถามเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ถามเราเขาสั่งเราขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเราอยากจะเจาะจงยังไงเพราะฉะนั้นประโยคขอร้องกับประโยคถามเหมือนกันเลยแค่ตัวข้างหลังนะคะถ้าเป็นจุดประโยคขอร้องถ้าเป็นเครื่องหมายคำถามก็ประโยคคำถามนะคะถ้าเราจะถามเราก็ใส่เครื่องหมายคำถาม Kannst du mir Kannst du mir ein Glas Wasser mitbringen นะคะ เธอเอาน้ำแก้วหนึ่งมาให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะ So ประโยคต่อไปค่ะ ประโยคต่อไปของเราคือ ประโยคที่มีชื่อว่า เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงเอ่ย อ่ะ ลองดูสิ ยะ ก็ยังใช้ kannst du นะคะ kannst du เหมือนเดิมนะคะ แล้วทีนี้ขีดสีแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้มีสีแดงเยอะมากนะคะ นั่นก็คือคำว่าช่วยในภาษาเยอรมันคือคำว่า helfen นะคะ มี an อยู่ข้างหลังนะเลื่อนข้างบนนิดนึง helfen มี an อยู่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้น an ตัวนี้จะต้องไปอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้กับ mir ห้ามใช้กับ mich อย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีอยู่ 3 คำวันนี้มีคำไหนบ้าง มีคำว่า sagen มีคำว่า mitbringen นะคะ มีคำว่า helfen นะคะ สรุปเนาะ 3 คำนี้ในวันนี้ใช้กับ mir ไม่ได้ใช้กับ mich นะคะ นั่นก็คือ mir คือ dative นั่นเองนะคะ มันเป็นกรรมรองนั่นเองนะคะ โอเค โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้ประโยคไปแล้วนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและก็ใช้ได้ทุกวันและก็มันง่ายๆนะคะ ก็แค่เรารู้เทคนิคนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าใจภาษาเวลาข้อสอบหรือว่าประโยคที่มันตีลังกามาเราก็เข้าใจนะ เพราะว่าเราเข้าใจไงทุกคนเราไม่ได้ท่องนะคะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วเราไปต่อยากนะคะ โอเค วันนี้เราได้รู้กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.